UFASLOT345 คาสิโนออนไลน์ มาตรฐานสากลอันดับหนึ่ง One, two, three, let's go Aztec PG Slot ค่ะ โอ้มันเล็กกึ๋ยมันเล็กกึ๋ยมันเล็กกึ๋ยเพียง ในตำนานไอ้ในตำนานเขาเล่าไว้ว่า มีประติมากรรมลึกลับซ่อนอยู่ข้างในพีระมิดค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาพยายามที่จะเข้าไป แต่เผอิญเข้าไปกี่คนก็ไม่ได้สักที แต่ว่าภายในความยากเหล่านี้ค่ะ ก็ยังมีคนกล้าแกร่งที่สามารถทำแจ็คพอตเข้าไปได้ ก็มีศาสตราจารย์อเล็กซานเดอร์ค่ะ ที่ตัดสินใจท้าทายเข้าไปเสี่ยง
เฮ้ยแม่เจ้า อะไรกันนี่ สมบัติเต็มไปหมดเลย
ในท้ายที่สุดจากศาสตราจารย์จนๆคนหนึ่งก็ได้กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนค่ะ เป็นสล็อตวิดีโอ6เรียว5แถว เกมนี้มีการเพิ่มจำนวนตัวคูณในการเล่นเกมนะคะ ในเกมหลักแล้วก็มี free spin 4 สัญลักษณ์กระจาย ที่ปรากฏที่ใดก็ได้ค่ะ คุณก็จะได้ trigger คุณสมบัติ free spin ด้วยสิทธิ์ free spin ค่ะ พยายามนำลูกปั้นแอสเท็กกลับไปบ้านให้ได้นะคะ ตัวนี้แหละค่ะ เป็นตัวที่สำคัญสุดเพื่อที่จะเพิ่มทวีคูณความมั่งคั่งให้กับคุณค่ะ จะพิลึกกึกกึ๋ยสักแค่ไหนก็ไม่ยากเกินความสามารถของคุณแน่นอนใช่ไหมคะ เรามี call center บริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ UFASLOT345 คาสิโนออนไลน์ มาตรฐานสากลอันดับหนึ่ง
สล็อตแตกง่าย แจกจริง จ่ายจุกจุก